น้องฟ้าเข้ากล้องได้นะลูก
ยายยายยาย
อยู่กับ CBR ได้นะลูก ครับวันนี้มารีวิวครับ รีวิว CBR ตัวเก่าครับ
ตัดหนูตัวตัดหนูตัว
ตัวเก่า รถประมาณ 10 ปีแล้วครับ คันนี้ CBR 250cc ครับ สีแดง
50
คล้ายๆสีแดงแล้วก็ สี บอลเงินและสีดำนะครับตัดกัน ตัวนี้ก็ใช้มา 10 ปีแล้วครับรถคันนี้ CBR 250cc ครับ สูบเดียวลูกสูบใหญ่นะครับเป็นรถ สูบเดียวลูกสูบใหญ่ ก็คันประมาณ 150cc นะครับแต่จะใหญ่กว่า 150cc สักหน่อยหนึ่ง แล้ว ใหญ่ที่
ใหญ่กว่าตัว
จะใหญ่กว่าตัว 150cc ก็อยู่ที่ตรงเนี่ยตรงท่อนะครับ ท่อรถนี่ครับจะใหญ่จะดูใหญ่กว่า จะเห็นได้ชัดครับ สภาพรถก็อย่างนี้ครับ ยังดีอยู่นะครับ ใช้มา 10 ปีแล้วนะครับรถคันนี้ สภาพก็ยัง ถือว่ายังโอเคยังดีอยู่นะครับใช้ได้ปกติ
พอแล้วพ่อ พอช่องแล้ว โอเค
นี่ครับ ด้านหลังครับ
โอ้
เบาะก็ยังเบาะเดิมๆอยู่นะครับเบาะเดิมๆปกติอยู่ ติด อันเนี้ย ตัวกันรอยติดกันรอยตรงถังครับสักหน่อยนึง ทุกอย่างปกติครับไม่ได้แต่งนะครับรถเดิมๆสภาพเดิมๆหมด ก็ไม่ได้แต่งอะไร ก็ เช็ด ทำความสะอาดรถปกตินะครับ สภาพเครื่อง ปกตินะครับเครื่องไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับขี่เดิมๆ ฟังเสียงสักหน่อยครับ ฟังเสียงสักหน่อยครับ
ส่องไฟเลยครับ
ความร้อนอะไรก็ปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับ หม้อน้ำอะไร ของเหลวถ่าย เปลี่ยนปกตินะครับใช้ได้ดีเหมือนเดิมอยู่นะครับ เนี่ยเสียงรถ เนี่ยครับ เสียงดังของท่อครับ ลองเบิ้ลรถหน่อยครับ แน่นๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปรับแต่งท่อปรับแต่งอะไรนะครับเดิมๆหมด <coughs> แรงอยู่นะครับ ก็พอใช้อยู่นะครับรุ่นนี้ เก่าแล้วครับแต่เก่า แต่ยังเก่าอยู่ครับ รถ10 ปีแล้วเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับ บิด ขึ้น100เนี่ยแป๊บเดียวครับ บิดเกียร์2ขึ้น60สบายเลยครับ เกียร์3ขึ้น100เลยครับ เกียร์4วิ่ง100สบายเลยครับแป๊บเดียวขึ้นครับขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็วรถใหญ่ลงเร็วครับ ปลอดภัยกว่ารถเล็กอยู่ครับ มันนิ่งไม่ค่อยส่าย ความสูงก็ คนขับสูงประมาณ 167นะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาขับง่ายดีครับ โอเคครับคลิปนี้ รีวิว CBR คันนี้นะครับ 250cc 250cc แค่นี้ก่อนนะครับ